อิดานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ สัตตสัทธิสังวัชรุตตระ ปัญจสตาธิกานิ เวสังวัชระสหัสสานิอติกันตานิ ปัจจุปันนกาลวเสนะ อัสสะยุจะมาสัสสะ ปัญจวีสติมังดินัง วารวเสนะปนะสุกระวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุกาลกะนะนาสัลลเขตบา สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรษา ปัจจุบันสมัย ตุลาคมมาศ สุรทินที่ ยี่สิบห้า สุกรวาร พระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ อิโตปรังสักกัจจังธัมโมโสตโบติ เบื้องหน้าแต่นี้พึงตั้งสมนาหารจิต สดับธรรมภาษิตดังจะได้แสดงต่อไปโดยเคารพเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุขาสังขัสสะสามกี สมกานันจานุกะโห สมักกะระโตธัมมัตโท โยกักเขมา นะทังสติติ บัดนี้ จักแสดงธรรมะ คือคำสั่งสอน ของสมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อพอจะใช้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต ประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป ความพร้อมเพรียงของหมู่เป็นสุข และการสนับสนุนคนผู้พร้อมเพรียงกันก็เป็นสุข ผู้ยินดีในคนผู้พร้อมเพรียงกัน ตั้งอยู่ในธรรม ย่อมไม่คลาดจากธรรมอันเกษมจากโยคะ ในที่ใดมีความสามัคคีกัน ที่นั่นย่อมมีความสุข เมื่อบุคคลต่างสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจกัน กิจการงานต่างๆก็ย่อมสำเร็จได้ง่ายขึ้น ง่ายกว่าต่างคนต่างทำ แม้ในคราวที่มีภัย ความสามัคคีก็ย่อมเป็นพลัง ช่วยให้ผ่านพ้นภัยอันตรายได้ เช่นในช่วงเหตุการณ์น้ำท่วม วิกฤตจึงกลายเป็นบทเรียนแห่งความร่วมแรงร่วมใจกัน ภัยพิบัติย่อมสร้างความเสียหายอย่างมหาศาล ไม่เพียงแต่ต่อทรัพย์สินหรือโครงสร้างพื้นฐาน แต่ยังกระทบต่อชีวิตและจิตใจผู้คน ทว่าในความยากลำบากนั้น กลับปรากฏภาพแห่งความสามัคคีอันงดงามเป็นพลังขับเคลื่อน ช่วยให้สังคมฟันฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ เมื่อกระแสน้ำพัดมา บ้านเรือนจมบาดาล ชีวิตประจำวันหยุดชะงัก สังคมไทยได้แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือกันเองในชุมชน การระดมกำลังคนและทรัพยากร หรือการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น ล้วนเป็นภาพสะท้อนความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างความหวังท่ามกลางความยากลำบาก ความสามัคคีไม่เพียงแสดงออกแต่ในชุมชนเท่านั้น แต่ยังขยายวงกว้างไปสู่ระดับชาติและนานาชาติ หน่วยงาน ภาครัฐ และเอกชน และองค์กรต่างๆ ต่างร่วมมือกันจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ส่งมอบความช่วยเหลือทางการแพทย์ อาหาร เครื่องดื่มและสิ่งของจำเป็นอื่นๆ ความร่วมมือระหว่างประเทศก็เป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญ ที่ส่งต่อความช่วยเหลือและกำลังใจให้กับผู้ประสบภัย นอกจากความช่วยเหลือทางกายภาพแล้ว ความสามัคคียังแสดงออกในด้านจิตใจ การให้กำลังใจเป็นต้น เป็นสิ่งสำคัญ เป็นการช่วยเยียวยาจิตใจผู้ประสบภัย และสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคม การแบ่งปันเรื่องราว การพูดคุยผ่านสื่อออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง ที่แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีในสังคมยุคดิจิทัล น้ำท่วมไม่ใช่เพียงภัยพิบัติทางธรรมชาติ แต่ยังเป็นบททดสอบความเข้มแข็งของสังคม และเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงคุณค่าของความสามัคคี การร่วมแรงร่วมใจ แบ่งปันและเอื้อเฟื้อ ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เราฟันฝ่าวิกฤตไปได้ และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างเข้มแข็ง พร้อมรับมือความท้าทายในอนาคต น้ำท่วมนี้จึงไม่ใช่เพียงความสูญเสีย แต่ยังเป็นบทเรียนล้ำค่า สะท้อนให้เห็นถึงพลังความสามัคคี ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างสังคมที่เข้มแข็งและยั่งยืน ดังมีอดีตนิทานว่า ครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นพญานกกระจาบ ปกครองดูแลนกน้อยนับพันตัว มีนายพรานคนหนึ่งมีอาชีพจับนกกระจาบขาย โดยการใช้วิธีเลียนแบบเสียง ล่อให้นกกระจาบมารวมตัวกัน แล้วใช้ตาข่ายรวบตัวไปทั้งหมด พญานกกระจาบทราบว่านายพรานได้เริ่มจับนกไปแล้ว จึงคิดหาวิธีเพื่อที่จะพาฝูงนกให้รอด จึงได้เรียกประชุมฝูงนกว่า หากพวกเราถูกนายพรานหลอกล่อให้เข้าไปในตาข่าย เราทั้งหมดจงรวมพลังช่วยกันสอดหัวตัวเองเข้าไปในช่องตาข่าย แล้วกระพือปีกขึ้นพร้อมกัน จะสามารถยกตาข่ายให้ลอยขึ้นได้ แล้วจึงนำไปพาดไว้บนยอดต้นไม้ที่มีหนาม จากนั้นให้รีบบินหนีออกมา ด้วยความสามัคคีร่วมใจนี้พวกเราจะสามารถรอดจากนายพรานได้ พวกนกต่างตกลงที่จะร่วมใจกัน ในลำดับมาการต่อมา นายพรานได้เลียนเสียงนกกระจาบ ล่อนกกระจาบ ฝูงนกให้เข้าไปในตาข่าย ทันทีที่ฝูงนกถูกตาข่ายรวบตัว นกทุกตัวต่างสามัคคีรวมใจสอดหัวเข้าไปในช่องตาข่าย แล้วกระพือปีกขึ้น ยกตาข่ายไปไว้บนยอดต้นไม้ จากนั้นต่างก็บินหนีออกมาได้ตามแผนที่วางไว้ เมื่อนายพรานจะใช้ตาข่ายรวบฝูงนกอีกเมื่อใด พวกนกก็สามารถหลบหนีได้ทุกครั้ง เพราะพลังแห่งความสามัคคี แต่เมื่อเวลาผ่านไป นกกระจาบบางตัวเริ่มขัดแย้งและทะเลาะกัน จึงขาดความสามัคคี ไม่ร่วมมือกัน พวกตัวที่ไม่สามัคคี จึงไม่สามารถยกตาข่ายหนีไปได้ นายพรานจึงจับนกนอกนี้ได้อย่างง่ายดาย เหตุการณ์นี้ความสามัคคีจึงเป็นสิ่งสำคัญ หากผู้คนหรือสัตว์ทำงานร่วมกัน ก็ย่อมสามารถผ่านพ้นปัญหาได้ แต่เมื่อไม่สามัคคี ก็ย่อมถูกทำลายได้ง่ายเช่นกัน ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธองค์ทรงเผยแผ่พระธรรมคำสอน มีภิกษุและฆราวาสจำนวนมากที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และได้เข้ามาอยู่ร่วมกันในวัดหรือในคณะสงฆ์ เพื่อฝึกฝนและปฏิบัติตามหลักธรรม เมื่อมีการอยู่ร่วมกันจำนวนมาก ก็มีโอกาสเกิดความขัดแย้งและความไม่เข้าใจกัน พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนธรรมะชื่อว่าสาราณียธรรมหกประการขึ้น เพื่อให้คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนเกิดความสามัคคีปรองดองในหมู่คณะ โดยหลักธรรมนี้มุ่งเน้นไปที่การมีเมตตาต่อกัน การช่วยเหลือกัน คำว่าสาราณียธรรม แปลว่า ธรรมที่ทำให้ระลึกถึงกัน คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ว่าด้วยแนวทางปฏิบัติของผู้ที่อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ตั้งแต่ขนาดเล็ก เช่นครอบครัวไปจนถึงระดับประเทศ หรือแม้กระทั่งในระดับโลก มีอยู่หกประการ หนึ่ง เมตตากายกรรม คือการแสดงความเมตตาต่อผู้อื่น ผ่านการกระทำทางกาย เช่น การช่วยเหลือผู้อื่น การทำสิ่งดีๆ โดย การทำสิ่งดีๆให้คนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การกระทำนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือ แต่ยังส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม และสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและสงบสุข คำว่าเมตตาหมายถึงความรักความกรุณา ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ส่วนคำว่ากายกรรม คือการกระทำทางกาย เมื่อนำสองคำนี้มารวมกัน จึงหมายถึงการแสดงความรักและความกรุณาผ่านการกระทำที่เป็นรูปธรรม เช่นการช่วยเหลือ การเอื้อเฟื้อ หรือการดูแลผู้อื่น เมตตากายกรรมไม่จำกัดเฉพาะการช่วยเหลือทางด้านวัตถุ แต่รวมถึงการให้การสนับสนุนในรูปแบบต่างๆ เช่น การดูแลผู้ป่วย การช่วยเหลือคนที่ลำบาก หรือแม้กระทั่งการแสดงความห่วงใยต่อกัน เช่น หากเห็นคนล้มบนลงบนถนน เรารีบเข้าไปช่วยประคองให้ลุกขึ้น หรือหากเป็นผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินได้สะดวก เราอาจพาเขาไปยังที่ปลอดภัย หรือ เช่นขณะอยู่ในลิฟต์ เห็นคนถือของพะรุงพะรัง เราจึงช่วยกดลิฟต์และเปิดประตูให้เขา นี้แสดงถึงการมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น เป็นการแสดงความเมตตาผ่านการกระทำที่เป็นรูปธรรม สอง เมตตาวจีกรรม คือการแสดงความเมตตาต่อผู้ผู้อื่นผ่านคำพูด วาจาที่เราใช้ในการสื่อสาร ควรเป็นไปในทางสร้างสรรค์ อ่อนโยน สุภาพ และให้กำลังใจ การพูดด้วยเมตตาจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ลดความขัดแย้ง และทำให้เกิดความรัก ความปรองดองในสังคม เช่นการพูดให้กำลังใจผู้อื่น เมื่อบุคคลรอบข้างทำงานผิดพลาด แทนที่จะตำหนิอย่างรุนแรง และเลือกที่จะพูดให้กำลังใจ ให้เกิดปัญญาเข้าใจสาเหตุมากขึ้น การพูดชื่นชมผู้อื่น คำชมเชยที่มาจากความจริงใจ สามารถสร้างความรู้สึกดีและสร้างเสริมความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น สาม เมตตามโนกรรม คือการมีความเมตตาต่อกันด้วยใจหรือความคิดที่ดี ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ไม่คิดร้าย ไม่คิดอิจฉาริษยา หรืออาฆาตใดๆต่อผู้อื่น แม้จะไม่ได้แสดงออกทางกายหรือวาจา แต่จิตใจที่บริสุทธิ์และปรารถนาดี ย่อมเป็นพื้นฐานสำคัญที่นำไปสู่การกระทำและคำพูดที่ดีต่อไป เช่น เพื่อนร่วมงานที่ได้รับเลื่อนตำแหน่ง แม้ว่าตนเองจะยังไม่ได้เลื่อนขั้น แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอิจฉา กลับคิดปรารถนาดี และรู้สึกยินดีกับความสำเร็จของเพื่อนร่วมงานคนนี้ด้วยใจบริสุทธิ์ หรือการให้อภัยและไม่คิดโกรธเคืองเมื่อมีการพูดจาไม่ดีใส่ตนเอง แม้ว่าจะรู้สึกเสียใจ แต่เลือกที่จะไม่โกรธเคืองและคิดให้อภัยเพื่อนคนนี้ เพราะเข้าใจว่าเขาอาจอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เครียด และไม่ได้มีเจตนาร้าย การมีจิตใจที่มีเมตตาเช่นนี้จะช่วยให้เราเป็นคนที่สงบมีความสุขในใจ สี่ สาธารณโภคี คือการแบ่งปันทรัพย์สินหรือสิ่งของต่างๆที่ได้มาโดยชอบธรรม ข้อนี้ส่งเสริมให้คนในสังคม หรือหมู่คณะมีความเอื้อเฟื้อและช่วยเหลือกัน ไม่ยึดติดหรือหวงแหนทรัพย์สินส่วนตัว แต่แบ่งปันให้กับผู้อื่นตามสมควรเพื่อความอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เช่น ในหมู่พระสงฆ์เมื่อได้รับภัตตาหารจากญาติโยม ท่านจะนำอาหารเหล่านั้นมาแบ่งปันในหมู่สงฆ์อย่างเสมอภาค ไม่ถือว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง แม้ผู้ที่ไม่ได้ออกบิณฑบาตในวันนั้น ก็ยังสามารถจะได้รับส่วนแบ่งเช่นกัน การแบ่งปันอาหารเช่นนี้ทำให้บุคคลในหมู่คณะได้รับสิ่งที่จำเป็นและไม่ขาดแคลน หรือในบางชุมชนเช่นเกษตรกรจะมีการรวมกลุ่มกันปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์ ทุกครอบครัวสามารถใช้ที่ดินร่วมกันสำหรับปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์ โดยไม่มีใครเป็นเจ้าของโดยเฉพาะ ผลผลิตที่ได้จะนำมาแบ่งกันในหมู่สมาชิก โดยไม่แบ่งแยกว่าใครปลูกมากหรือน้อย ทุกคนได้รับส่วนแบ่งตามความจำเป็น ซึ่งเป็นอันแสดงถึงการช่วยเหลือและพึ่งพาอาศัยกันในชุมชน ห้า ศีลสามัญญตา คือการมีศีลบริสุทธิ์เสมอกันกับเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หมายถึงการปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับหรือวินัยต่างๆอย่างเคร่งครัดอย่างเดียวกัน เคารพในสิทธิเสรีภาพของบุคคล ไม่ก้าวก่ายหน้าที่กัน ไม่อ้างอำนาจของตนข่มเหงรังแกผู้อื่น ไม่ถืออภิสิทธิ์ใดๆทั้งปวง มีความเคารพต่อกฎหมายระเบียบวินัย ไม่ทำตนให้เป็นที่รังเกียจของหมู่คณะ สามัญญตาหมายถึงความเสมอกัน หรือความเท่าเทียมกัน ดังนั้นศีลสามัญญตาจึงหมายถึงการที่บุคคลทั้งหมด รักษาศีล หรือปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่ดีงามในลักษณะที่เท่าเทียมกัน เช่น การที่พระสงฆ์รักษาศีลและปฏิบัติตามพระวินัยอย่างเคร่งครัด โดยไม่ว่าภิกษุรูปใดจะเป็นผู้บวชมานานหรือพระบวชใหม่ ทุกรูปต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเดียวกันอย่างเคร่งครัด การมีศีลเสมอกันในหมู่สงฆ์เช่นนี้ ช่วยสร้างความสงบเรียบร้อยและความสามัคคีในสังคมสงฆ์ และส่งเสริมให้เป็นที่เคารพศรัทธาในหมู่พุทธศาสนิกชน หก ทิฏฐิสามัญญตา คือการมีความเห็น หรือความเข้าใจในสิ่งต่างๆที่ตรงกัน หรือมีทัศนคติและความเชื่อในหลักการเดียวกัน โดยเฉพาะในเรื่องของธรรมะ หรือหลักคำสอนทางศาสนา การมีความเห็นที่ตรงกันนี้ ช่วยให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ เช่น คนในชุมชนหนึ่ง มีความเห็นตรงกันว่า ศีลห้าเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญและจำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตอย่างสงบสุข พวกเขาต่างยึดมั่นในหลักศีลห้าคือ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหก และไม่เสพสิ่งเสพติดมึนเมา การที่ทุกคนมีความเห็นตรงกันเช่นนี้ ทำให้สังคมของพวกเขาเป็นสังคมที่สงบสุข ไม่มีความขัดแย้งหรือความรุนแรง สาราณียธรรมหกประการนี้จึงเป็นหลักธรรมที่มุ่งเน้นให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีปรองดองและมีความเข้าใจกัน ทั้งในด้านการกระทำ วาจา ความคิด การแบ่งปันทรัพย์สิน การรักษาศีลและความเห็นที่ตรงกัน ไม่เพียงแต่ถูกนำไปใช้ในหมู่สงฆ์เท่านั้น แต่ยังเป็นหลักธรรมที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของฆราวาส หรือในกลุ่มคนที่ทำงานร่วมกันได้เช่นกัน สมดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า วิวาดังพยโตดิสวา อวิวาดันจะเขมโต สมกาสะขิลาโหทะ เอสาบุทธานุสาสนี ท่านทั้งหลายจงเห็นความวิวาทโดยความเป็นภัย และความไม่วิวาทโดยความปลอดภัยแล้ว เป็นผู้พร้อมเพรียงมีความประนีประนอมกันเถิด นี้เป็นพระพุทธานุสาสนี พระพุทธเจ้าทรงสอนให้มองเห็นถึงโทษของการขัดแย้ง และเห็นถึงคุณค่าของการไม่ทะเลาะเบาะแว้ง การอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคีและการประนีประนอม เป็นหนทางแห่งความปลอดภัยและความสงบ ในบัดนี้เป็นช่วงพิธีทอดกฐิน อันเป็นพิธีแห่งความสามัคคี เราสามารถสังเกตเห็นความสามัคคีพร้อมเพรียงของหมู่สงฆ์พุทธศาสนิกชนได้ ในสมัยพุทธกาลพระภิกษุสงฆ์จะจำพรรษา ตลอดช่วงฤดูฝนคือช่วงเข้าพรรษา ไม่สามารถออกเดินทางไปข้างนอกเพื่อค้างแรมที่อื่นได้ เมื่อออกพรรษาแล้ว พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ที่จำพรรษาครบสามเดือน รับผ้ากฐินจากคฤหัสถ์เพื่อใช้ในการตัดเย็บจีวรใหม่ เนื่องจากผ้าจีวรเดิมอาจชำรุดจากการใช้งาน พิธีทอดกฐินจะจัดขึ้นปีละครั้ง โดยมีระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนหลังออกพรรษา คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง การทอดกฐินในช่วงเวลานี้เรียกว่ากฐินกาล ซึ่งเป็นระยะเวลาที่กำหนดตามพระธรรมวินัย พิธีทอดกฐินมีความเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจนในการส่งเสริมความสามัคคีในชุมชน ทั้งในด้านการช่วยเหลือกัน การแบ่งปันทรัพย์สิน การมีใจมีเมตตาต่อกัน และการรักษาศีลร่วมกัน พิธีทอดกฐินเป็นโอกาสที่ทำให้หลักธรรมเหล่านี้ได้ถูกนำมาใช้ในชีวิต โดยส่งผลให้เกิดความปรองดองและความสุขสามัคคี เป็นการสืบสานประเพณีทางพระพุทธศาสนาที่มีมาแต่โบราณ และทำให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และสานต่อวัฒนธรรมอันดีงาม อันนำมาซึ่งความสุขสำราญต่อไป มีอรรถาธิบายดังได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้